พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Rockman X DiVE อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเปิด demo ให้เราทดลองเล่นแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีนะครับ จะต้องซื้อในราคา 1,000 กว่าบาทเท่านั้น ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ จะเล่าให้ฟังว่าเกมนี้เนี่ยมันเคยเปิดให้บริการแบบออนไลน์มาก่อนครับ ก่อนที่จะปิดตัวลงไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นออฟไลน์ครับ ซึ่งมันไม่มีการเปิดกระชับปองหาของหรือว่าตัวละครอีกแล้วครับ ทุกอย่างจะสามารถหาซื้อได้ในเกมเลย ส่วนการเล่นเนี่ยก็จะคล้ายๆภาคหลักนั่นแหละครับ แต่ว่ามันจะง่ายกว่านะ ตรงที่ว่ามันมีค่าพลังหรือว่าค่า CP เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ ด่านไหนที่รู้สึกว่าโดนโจมตีแรงเกินไปก็ไปอัปเกรดตัวละครได้ แถมภาคนี้ตกหนามก็ไม่ตายด้วยนะครับ แค่เสียเลือดเล็กน้อย สำหรับ demo นะครับจะเล่นได้แค่เนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับ และก็เล่นได้แค่ด่าน 8 ด่านเดียวด้วย ส่วนตัวละครและอาวุธต่างๆเนี่ยเขามีมาให้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดมาให้แล้วด้วยนะครับ ส่วนภาษาไทยก็ยังสามารถปรับได้ที่เดิมเลยนะครับผมก่อนเข้าไปในเกมน่าจะเห็นนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมเอาของจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ ตัวละครแรกที่ผมเอามาเล่นก็คือเป็นน้องที่ใส่ชุดว่ายน้ำครับเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้มีคนถามมาครับว่าพวกชุดพิเศษต่างๆอ่ะมันจะมีไหมนะฮะส่วนปืนก็ยังโหดเลยครับปืนนี่คือติดตั้งมานะครับ คือเหมือนกับเกมนี้อาวุธประจำตัวละครไม่มีนะฮะสามารถที่จะเปิดกระชับปองไม่มีแล้วนะมันซื้อได้นะครับเปิดกระชับปองแล้วมันเวอร์ชั่นเก่านะครับผมเฮ้ยเปลี่ยนดาบไปว่ะ นี่คืออาวุธที่สองที่ผมเอามาครับผมใช้ดาบปุ๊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 บปั๊บโอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้โหแหมนึกถึงซีโร่ขึ้นมาทันทีเลยครับผม ใช้ skill บ้างนี้ L1 ว้าปาบอล L2 ล่ะโอ้โห ยังโหดครับพี่น้องครับ โหดมากเลยครับแล้วอยู่นานด้วย อยู่โคตรนานเลยอ้าวเวรกรรมมีของลืมเก็บไม่เป็นไรครับผม แล้วก็เดี๋ยวลอง skill สามเหลี่ยมไปดิ โอเคแต่ว่ามันใช้ได้ครั้งเดียวเนาะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนอาวุธด้วยนะครับเพราะว่า skill สามเหลี่ยมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาวุธด้วยนะ เดี๋ยวลองดูใหม่ เอาเป็นว่าใช้ตอนสู้กับบอสจะดีกว่าครับผม โอเคไปลุยต่อครับ เลือดหายไปเกือบครึ่งหลอดแล้วครับ อ้าวลืมเก็บของอีกแล้วมองไม่ทัน ไม่เป็นไรลงใหม่ได้ skill บางนี้ผมไม่ค่อยกด skill เลยอะผมชอบแบบยิงธรรมดาธรรมดาด้วยความที่เราติดภาคหลักมา เวลาเราใช้พวก skill อะไรเนี่ยมันจะเสียพลังงานใช่ไหม โดยเฉพาะร็อกแมนอะเนาะมันจะเสียพลังงาน เราก็ต้องไปนั่งเก็บพลังงานกันอีกจากศัตรูกีกีตาม map ใช่ป่ะผมก็เลยไม่ค่อยใช้ skill เลยครับติดมาตั้งแต่สมัยก่อน โอเคเรียบร้อยครับผมผ่านไปแล้วหนึ่งฉากครับคือในภาคนี้มันจะซอยย่อยเนาะมันไม่ได้เล่นด่านยาวๆเหมือนภาคหลัก เดี๋ยวคราวนี้เอา X มาเล่นบ้างดีกว่าครับเกาะนี้เขาบอกเลยว่ายังโหดครับผม อันนี้คือเป็นปืนอีกปืนหนึ่งที่ผมเอามานะเขามีมาให้ลองครับก็ลองดูโอเคเลยนะมันยิงแบบรัวดีแล้วก็มันเด้งได้ด้วยครับผม ตัว skill ก็ต้องกดค้างไว้นะครับ พอชาร์จเต็มแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับผมยิงออกไปเป็น beam เลเซอร์อย่างแรงครับแรงมาก ส่วนอีกข้างหนึ่ง L2 เติมเลือดครับผม buff อีกต่างหากเป็นอมตะอีกแป๊บหนึ่งด้วยบอกเลยว่าใครที่เป็นสายลุยไม่คุยโม้นานนะฮะใช้ได้ครับเพราะเราไม่ต้องหลบมากไงเข้าไปแลกเลย เดี๋ยวชาร์จก่อนชาร์จก่อน รอใช้ skill ครับผมชาร์จเต็มแล้วชาร์จเต็มแล้ว โอ้โหเพลินดีว่ะยิงเลยแล้วกัน เดี๋ยวลอง skill สามเหลี่ยมที่ติดมา โอ้โหเป็นระเบิดนะครับผม ชาร์จรอแล้วชาร์จรอแล้วศัตรูเยอะเหรอยิงแต่ว่ามันต้องดูดีๆนะก่อนจะใช้ท่าเมื่อกี้ศัตรูควรจะยืนระนาบเดียวกันจะได้แบบยิงออกไปทีเดียวโดนเยอะๆ อ้าวมีบอสด้วยเหรอนึกว่าจะจบฉากแล้วอันนี้เป็น mini boss เนาะงั้นเดี๋ยวผมยิงไปเลยแล้วกันชาร์จมารอนานแล้วพูดผิด ชาร์จมารอนานเลยจ้า skill ไว้หน่อยได้เติมเลือดหน่อย แป๊บนึง reload ก่อน นี่แน่ผมเอาดาบมาพอดี ใช้ skill สามเหลี่ยมบ้างดิ ชาร์จอีกนิ หิวด้วย เรียบร้อยครับผมเพลินๆดีครับ เดี๋ยวรอบนี้เปลี่ยนมาใช้ซีโร่บ้างดีกว่าครับผมเปลี่ยนปืนมาแล้วด้วยครับผมเป็นปืนเหมือนพลาสมาครับอ้าวแป๊บนึงเกือบร่วง <laughs> ผมว่าซีโร่เนี่ยมันควรจะใช้ดาบนะ ส่วน skill ก็เหมือนใน X4 เลยครับมีคลื่นพลังแล้วก็มีดาบไฟครับผม นี่ครับก็ค่อนข้างรุนแรงครับผม ศัตรูก็โยกไปโยกมาจังเลย นี่แน่เฮ้ยมีของ โอเค ขึ้นไปดิโคตรแรงเลยครับผม กล่องพวกนี้ทำลายได้เนาะ โอ้ยสบายเลยอะ โคตรชอบเลยนี่แน่โอ้มีไม่โดนด้วย ระเบิดมันข้ามตัวศัตรูไปเฉย โอ้ ก็ว่าแล้วทำไมไปต่อไม่ได้ครับมันเป็นการโหลดฉากของมันครับผม มา skill เลยเร็วๆลีลาเยอะเหลือเกิน <laughs> เอจัดไป เพลินดีว่ะแต่ด่านนี้จริงๆควรเอาตัวเป็นสายยิงมานะเพราะว่าศัตรูมันเกิดแบบกระจัดกระจายอ่ะเดี๋ยวซ้ายบ้างขวาบ้าง อ้าวเจอของอีกอันนึงอุ้ยโอ้โห beam เลเซอร์ ไม่โดนอีกมุมไม่ได้ เอ๊หมดยัง โอเค โอ้พอเล่นซีโร่แล้วอย่างชอบเลยอ่ะ หรือว่าผมเหมาะกับการใช้ดาบอย่างแต่จริงๆซีโร่มันเล่นง่ายตรงที่เวลากระโดดโจมตีเนาะมันจะควงอ่ะมันเลยทำให้แบบว่าโจมตีได้ทั้งด้านบนด้านล่างซ้ายขวา เดี๋ยวคราวนี้เรามาเล่นด่านบอสกันบ้างดีกว่านะครับแล้วผมก็เลือกซิกมามาใช้นะครับเพราะว่าเราได้เล่นแต่ตัวเองไงตัวโกงไม่เคยได้เล่นเลยขอเล่นบ้างนะครับ โอเค ถ้าจำไม่ผิดยิงไม่เข้าเลยครับต้องรอจนกว่า มันจะปลดล็อกเกราะให้เรายิงเข้าเนาะ skill เข้ายิงเข้าแล้วผม skill เลยแล้วกัน skill เสร็จบล็อกได้ด้วยนะฮะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ด้วยนี่ไงเคาน์เตอร์หุ้ยแต่ว่าต้องรีบหลบ missile มันต่อเนื่องมากครับ โอ้โห missile แรงมากเลยต้องหลบ ไม่หลบไม่ได้โอ้โหนี่หลบได้ไหมเนี่ย โอเคเลือดมันหายไปเยอะแล้วครับแต่ว่าอันนี้ก็ ยังทำอะไรต่อไม่ได้ครับต้องรอต้องคอยหลบ missile ด้วย โอ้โหหลบยากเหมือนกันนะเนี่ยผมว่าผมเอา Rockman X มาเล่นดีกว่าว่ะจะได้เติมเลือดได้เพราะหลบไม่เก่งไง <laughs> เฮ้ยมาอีกแล้ว เข้ายังเข้าแล้วนี่แน่ เดี๋ยวรอ missile ผมจะรอบล็อก นี่บล็อกเลยบล็อกเลย ตายยังตายแล้วเนาะ <laughs> โอเคก็ว่าแล้วทำไมยิงไม่โดนและนี่ครับก็คือบรรยากาศการเล่นนะครับก็ท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะเสียเงิน1,000 กว่าบาทดีไหมหรือว่าจะรอลดราคานะครับก็สามารถ Download demo เนี่ยมาลองเล่นดูก่อนได้ครับผม10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะจ๊ะ